พาคุณผู้ชมนะครับไปแล่นออกกำลังกายกันแน่
ค่ะ
อ่าอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามกันครับคุณผู้ชมครับที่จังหวัดมหาสารคามครับเพื่อก็ได้จัดงานวิ่งนะครับนาเชือกมินิมาราธอน สองพันยี่สิบสี่ นะครับพร้อมทั้งกับเพื่อเป็นการส่งเสริมการออกกำลังกายและการท่องเที่ยวในพื้นที่โดยมีนักแล่นในเทือนี้ครับสนอกสนใจมาร่วมแล่นกันกว่า หนึ่งพันสองร้อย กว่าคนกันเลยครับ ที่บริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยค้อครับที่ตำบลหนองเม็กอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามครับนายวิบูลย์แววบัณฑิตครับผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเพิ่นก็ได้มอบหมายให้นายกองโทเสนีมโนนะครับเพิ่นเป็นปลัดจังหวัดมหาสารคามนี่นะฮะเป็นประธานเปิดงานวิ่งนาเชือกมินิมาราธอน สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งภายในงานเนี่ยก็มีหัวหน้าส่วนราชการครับพร้อมทั้งภาครัฐภาคเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมพิธีเปิดในเทือนี้นี่คือการแลนออกกำลังกายได้พี่กุ้งอ่าเปิดโตกันย่างแต่ย่างเด้อกันเลยนะครับทั้งนี้ฮะคุณผู้ชมครับการแลนในเทือนี้เนี่ยก็เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนในทุกกลุ่มทุกวัยครับหันมาดูแลสุขภาพเจ้าของโดยการวิ่งออกกำลังกายนี่และเพื่อเป็นการส่งเสริมประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวของอำเภอนาเชือกอำเภอนาเชือกเนี่ยก็มีดีหลายหม่องได้พี่กุ้งบอกว่าสิเป็นสะพานใหม่ฮักนาเชือกครับและกับพัทยานาเชือกป่าดูนล่ำพันชมปลาทูทูลกระหม่อมกะมี่นะฮะและก็ชมอ่างเก็บน้ำห้วยค้อเนี่ยนะครับผู้ชมครับเพราะหม่องแลนของเพิ่นหรือหม่องวิ่งของเพิ่นนี่ก็คือบริเวณรอบอ่างห้วยค้อนั่นเองเนาะซึ่งหม่องนี้ครับผู้ชมครับก็ถือเป็นจุดชมวิวและการแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามเหมาะแก่การพักผ่อนหย่อนใจทั้งครอบครัวสำหรับรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายนะครับประกาศนำไปซอยเหลือผู้ยากไร้และผู้ประสบภัยต่างๆนะฮะที่อำเภอนาเชือกนั่นเองนะครับ
ค่ะ
โดยบุคลากรนะฮะพร้อมทั้งพนักงานลูกจ้างจากหน่วยงานราชการทุกแห่งองค์การบริหารส่วนตำบลกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลอสมนะฮะพร้อมทั้งสารวัตรกำนันมาเหมือนเลยเด้และกับประชาชนนะฮะในพื้นที่เขามาร่วมกิจกรรมในเทื่อนี้กว่า หนึ่งพันสองร้อย คนครับนี่คือเข้าเส้นชัยไปแล้วเย่
ค่ะ
อ่าได้ที่หนึ่งไปนะครับผู้ชมฮะ
ค่ะ นึกว่าคุณปิยพงษ์ค่ะ
<laughs> น้องโตเฮากับมักแลนให้กันเด้แลนอาอ้อมอ่างเก็บน้ำแบบนี้นะครับรู้สึกว่าสิบรรยากาศสดชื่นเนาะพี่กุ้งเนาะ
ค่ะ
เปิดโตตั้งแต่ตีสี่นะครับแลนหอดเส้นชัยตีหาเคืองเห็นตะวันกำลังขึ้นรับขอบฟ้าเอ้ยขึ้นโพขอบฟ้าพอดีนั่นเองนะครับ
ค่ะ